สวัสดีครับ ผมหมอเนนะครับนายสัตวแพทย์สมมโนรมศรีหิรันนะครับสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ไออุ่นนะครับ
จริงหรือไม่ ถ้าทิ้งสุนัขไว้ในรถ หรือแค่แง้มกระจกไว้ ก็ทำให้สุนัขตายได้
ใช่ เพราะว่าในรถต่อให้เราแง้มกระจกเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจอดตากแดดด้วยหรือเปล่านะอาจทำให้ตากแดดอยู่ในร่มอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างปลอดภัยได้ในระยะหนึ่งเพราะอากาศมันไม่ถ่ายเท แต่ถ้าตากแดดเนี่ยอันตรายความร้อนมันสะสมขึ้นเรื่อยๆต่อให้แง้มกระจกก็ตามความร้อนมันขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นภาวะที่เจอได้ใน สภาวะอากาศที่เป็นความร้อนก็คือ heat stroke ทั้งในหมาทั้งในแมวเนี่ย เพราะหมากับแมวการทนร้อนเขาก็ต่างกับเราด้วยต่อมระบายเหงื่ออะไรพวกนี้ก็จะน้อยกว่าเราการระบายความร้อนเขาก็มีแค่ไม่กี่ช่องทางอย่างเช่น ที่เราเห็นหลักๆก็คือพวกการหอบการอะไรพวกนี้ใช่ไหม ฉะนั้นไม่ควรเลยไม่ควรที่จะทิ้งเขาไว้ในรถเลยไม่ว่ากรณีใดๆเอาจริงๆ
น้องหมาน้องแมวสามารถเมารถได้ไหม
ได้ เมารถได้หมาแมวเมารถได้หมด เวลาเดินทางเงี้ยอาการที่เจอบ่อยนะน้ำลายไหล นั่งตัวนิ่งเกร็งอะไรเงี้ยบางตัวก็อาเจียน
มีวิธีแก้อย่างไรบ้าง
เมารถจริงๆ ต้องเริ่มจากฝึกก่อน อาจจะพาเขานั่งรถระยะใกล้ๆก่อนแค่5 นาที10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจำเป็นจริงๆโดยที่ไม่เคยฝึกมาก่อนอาจจะต้องใช้ยา เป็นพวกยาลดอาการเมารถ หรือบางตัวที่แบบไม่อยู่จริงๆก็ต้องใช้เป็นพวกยาสงบประสาทพวกยาซึมอะไรพวกนี้ คราวนี้การเลือกใช้ยาก็ต้องปรึกษาสัตวแพทย์แหละ แนะนำเพราะมันต้องคำนวณโดสแล้วก็น้ำหนักตัว